ด ในขณะที่มึงกำลังทำกายสุจริตอยู่ กายสุจริตคืออะไรมึงทำการงานอะไรอยู่ก็แล้วแต่กวาดบ้านอยู่มึงมีสติรู้ตัวว่ากำลังกวาดบ้านสติรู้ตัวว่ากำลังกวาดบ้านมึงจำประเด็นนี้ดีนะ กวาดรู้ กวาดรู้เจตนามึงรักษาศีลไหมเจตนามึงไม่ได้มีเจตนาในการรักษาศีลแต่ขณะนั้นกายวาจาใจมึงทุจริตหรือสุจริต สุจริตมันจะเรียกว่าไม่มีศีลได้ยังไง ใช่หรือเปล่า ในขณะที่มึงอาบน้ำแต่มึงมีสติสัมปชัญญะในการรู้เนื้อรู้ตัวในการอาบน้ำ ในขณะนั้นมึงไม่ได้มีเจตนาเป็นเครื่องรักษาศีลไม่ได้อาราธนาศีลมึงจะบอกว่ามึงไม่มีศีลได้ยังไงในเมื่อมึงประพฤติกายวาจาใจสุจริตอยู่ เอาตอบสิ ตอบให้ได้ คนที่เอากูไปด่าเอาไปวิพากษ์วิจารณ์น่ะนะ ที่บอกว่านั่งอยู่เฉยๆก็มีศีลได้จะไม่มีได้ยังไงในเมื่อมันเป็นความปกติของการใช้ชีวิตของมึงในฐานะความเป็นคน ใช่หรือเปล่า ในขณะใดก็ตามที่มึงกำลังทำกิจการงานใดก็ตามแม้มึงไม่มีเจตนาเป็นเครื่องรักษาศีลแต่มึงไม่ได้ทำผิดศีลนั่นก็เรียกว่าปกติของความเป็นคน เพราะอะไรมึงไม่ได้ทำทุจริต เมื่อมึงไม่ได้ทำทุจริตเท่ากับมึงอะไรสุจริตอยู่ พวกมึงทุกคนใช้ชีวิตในโลกมึงไม่ได้ทำลายชีวิตใครมึงต้องติดคุกไหมไม่ต้องติดคุกมึงใช้ชีวิตในฐานะของความเป็นคนหาเช้ากินค่ำตามปกติในขณะนั้นมึงประพฤติทุจริตหรือประพฤติสุจริต เนี่ยขณะที่พวกมึงกำลังพิมพ์กันอยู่เนี่ยกำลังฟังธรรมอยู่กำลังทำงานอยู่กำลังขับรถอยู่กูถามว่ามึงทำสุจริตหรือทุจริต ทำสุจริต ถูกหรือเปล่า ทำสุจริตแล้วมึงจะบอกว่ามึงทำสุจริตไม่มีศีลได้ยังไงในเมื่อกายวาจาใจสุจริตคือการที่มึงทำสิ่งใดก็ตามที่ไม่ขัดกับการทำผิดศีลห้านั่นเรียกว่าสุจริตแม้มึงไม่มีเจตนาในการรักษาศีลห้าก็ตาม กูงงมากเลยอ่ะทำไมต้องมาบอกว่าไม่ถูกต้องการนั่งเฉยๆไม่เป็นการรักษาศีลห้าจะไม่เป็นการรักษาศีลห้าได้ไงในเมื่อมึงนั่งเฉยๆเท่ากับประพฤติกายวาจาใจสุจริตอยู่ มึงอย่าเอาตำรามาพูดกันอย่างเดียวเอาหลักสัจจะความจริงมาพูดการใช้ชีวิตจริงๆในการใช้ชีวิตจริงๆไม่ใช่งัดกันมาแต่ตำรา เอาหลักสัจจะความจริงมาพูดด้วย สัจจะความจริงต้องสอดรับไม่ขัดแย้งกับตำราตำราต้องสอดยับขัดไม่ขัดแย้งกับหลักสัจจะความจริง อธิบายให้ได้อย่างนี้สิ ว่าจริงไม่จริงตรงไหนพูดมา ถ้าอธิบายขนาดนี้ยังไม่เข้าใจกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ <coughs> มีที่ไหนกัน กูถามว่ามึงขณะที่มึงกำลังเจริญอานาปานสติหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ขณะนี้มึงมีเจตนาในการรักษาศีลเหรอ กูถามว่ามึงเวลามึงนั่งสวดมึงมีเจตนาในการรักษาศีลเหรอไม่มีอ้าวถ้าไม่มีเท่ากับมึงไม่มีศีลเหรอ ถ้าตอนนี้มึงกำลังนั่งสวดมนต์อยู่อิติปิโสภควาลาหังสมาแสดงว่าขณะนั้นมึงทุศีลอยู่เหรอ ขณะที่มึงกำลังนั่งสมาธิแต่มึงไม่ได้มีเจตนาในการรักษาศีลเท่ากับมึงไม่มีศีลเหรอ ใช่หรือเปล่า มันตลกอ่ะขณะที่กำลังกล่าวธรรมอยู่แต่กูไม่มีเจตนาในการรักษาศีลเท่ากับกูไม่มีศีลเหรอ ใช่หรือเปล่า เออ มันต้องมีเจตนาตอนไหนตอนที่มึงจะทำผิดแล้วมึงละเว้นจากการทำผิดได้ นั่นแหละเจตนาเกิดแล้ว นั่นแหละความพ้นจากภัยเวรแล้วเพราะอะไรมึงกำลังจะฆ่าสัตว์แต่มึงยุติการฆ่าสัตว์ได้นั่นเรียกว่ามึงพ้นจากภัยเวร ภัยเวรอะไรภัยเวรจากการฆ่าสัตว์มึงพ้นแล้ว พ้นแล้วในขณะนั้น จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรอ่ะมีสติสัมปชัญญะในการวิพากษ์วิจารณ์หน่อย เอาหลักความจริงมาพูดด้วย พิจารณาพินิจพิเคราะห์ดีๆ ในขณะที่มึงไม่ได้ทำผิดเท่ากับมึงไม่มีศีลเหรอกูถามแค่นี้ ตลกมากเลยมึงไม่ทำผิดเท่ากับมึงไม่มีศีลเหรอ ทุกวันนี้สอนอะไรกันวะกูงงมากเลยสอนอะไรกันอะ ฮะ ไปนั่งมะยังพันเตวีซุงวีซุงลัคนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิสุราเมรยามัชฌะปมาทานาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ มีศีลเลยอย่างนั้นเหรอ ฮะ แค่นั้นเลยแล้วมึงก็เดินไปทำเลวทำชั่ว เข้างานบุญทำบ้านทำบุญสวดมนต์ขึ้นบ้านใหม่มึงไปนั่งรับทอนรับศีลจากพระกันแล้วมึงก็ออกไปที่วงข้าววงโต๊ะจีนแล้วมึงก็ไปนั่งแดกเหล้า อย่างนั้นเรียกมีศีลหรือว่าสมาทานศีล มึงสมาทานหน้าหิ้งพระเมื่อกี้นี้พระให้ศีลมึงมามาเดินออกไปมึงแดกเหล้าแล้ว เพราะอะไรเพราะมึงไม่ได้เข้าใจหลักการรักษาศีลเลย โอ้ย กูละเงือดหลาย